เอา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 จนจบก่อนเด้อคนธรรมดาก่อนมื้อนี้
เอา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 ธรรมดาเนาะ
เออเอาคนธรรมดา
ครับ
เดี๋ยวก่อนอื่นค่อยว่าทีหลัง
เออที่ที่แรกเฮาเฮาเฮาก็
อืม
เอาอันตุ้มเก้าตุ้มขวัญเด้อจังซั่นนะ
อืม
ตุ้มเก้าตุ้มขวัญเฮาก็ เชิญขวัญแล้วก็ เอามื้อนี้ฟุ้งขน้อยมีใจชื่นช่อยยินสะออนขออวยพรให้
อืม
อันคนซื้อว่าในใด
อืม
เออก็ให้มีแต่ความสุขความเจริญเป็นอย่างมากผู้ข้าหากขอวอนแด่คุณอนุสรณ์สามสิ่งคือคุณพระรัตนตรัยแก้วกิ่งดวงดี
อืม
กับทั้งคุณประเสริฐศรีทุกแห่งทุกแหล่งล่าสวงสวรรค์ ขอให้มาเสกสรรเป็นพระพรคืออายุวันนะสุขะพระอโลคยะและปฏิภาณ อธิปติคุณสารสมบัติเยี่ยงขอเดชะอนุภาพกระเดื่องธรณีคือดังแสงสุริส่องสว่างโลก ขอให้หายทุกโศกอยู่สวัสดีชยตุภวังชยมังคลัง ขอจงเป็นชยมงคลอันแว่นยิ่งท่วนทุกสิ่งบริบูรณ์ก็ข้าเถินแล้ว
อืม
ก็ซาแล้วบัดนี้
อืม
แล้วบัดนี้ก็เอายกมือขึ้นเด้อ เอาก็เป่าเทวดาแล้วสาธุสักเคกาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันตลิเควิมาเน ทีเประเทจคาเมตรุนะขหเนเคหวทุมิเคเต ภุมาจยันตุเทวาชระทรวิสเมยัคคันทพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวะรวจนังสาธุเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโรยัมภทันตา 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 บัดนี้ก็ เอา นะ
เอาเลย
ครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังอายุวัตนังเตชีวิตังยาวนิพานังสรณังคัจฉามิ ธัมมังอายุวัตนังเตชีวิตังยาวนิพานังสรณังคัจฉามิ สังฆังอายุวัตนังเตชีวิตังยาวนิพานังสรณังคัจฉามิ แล้วบัดนี้เฮาก็โอ้เรื่อยแล้วบัดนี้ สีสีสิทธิพระพรบวรวิเศษอเนกสวัสดีสมซื่นขึ้นขึ้นก้องฟ้าไม้เอาใช้ เสียงดังไปอยู่บ่ขาดมหาสังกาศเปลี่ยนราศีเป็นการฤดูแทนทาย พระสุริยะอาทิตย์ย้ายเข้าสู่เมษราศีเป็นวันดีสุดขนาดนักปราชญ์และอาจารย์เพิ่นมาบวกคูณหารรวมแม่นแล้ว โค้ง โค้งช่างแก้วก็เป็นวันดีของชยดิถีก็ถือกอมุตตสุขสิทธิโชคโกแม่นมื้อนี้เป็นวันดี เป็นวันชยดิถีอมุตตสุขจำเริญโลกจักรวาลพญาสังขารขึ้นปีใหม่ เพิ่นก็ไว้ว่าถึกเลิกเสสีสวัสดีมงคลเฮืองงพระสุริยะแจ้งพงรัศมีเป็นวันดีอันประเสริฐ ฝูงข้าทั้งหลายทั้งหญิงชายและเฒ่าแก่ขุนควรควรควายนำมายังเครื่องอาจใบสีใส่ขันโตกพันดีมาตั้งองค์ตอง ฝูงพี่น้องพ่อหมู่วงศาพร้อมกันมาสะพังทั่วหน้านางยายังทั้งหญิงชายและเฒ่าแก่ ทั้งพ่อแม่และตายายท้าวพญาแสนหมื่นมาสมสิ้นด้วยใจศรัทธาพร้อมกันมาอนุโมทนาถวายประสิทธิพระพรอันล้ำยิ่ง ให้แก่เจ้าเจ้ามิงผู้มีปัญญาอุตตมะหงอดเจ้ายอดแก้วจงอยู่สวัสดี อันนี้มันมันมันไม่ไผ่บัดนี้ตั้งแต่นี้ไปเมื่อหน้าก็ขอให้ผู้นั้นผู้นี้พร้อมครอบครัว
อืม อืมขอให้ขอให้เจ้าภาพ ผู้เขาสู่ขวัญ
ครับพร้อมครอบครัวจงมั่นคงดี อย่าได้มีความกังวลและเดือดร้อนสภาพขอก่อนให้หายหนีอย่าได้มีเจ็บตาปวดหัวและมัวเก้าจะได้หัวเขาปัญญาโลคาขอให้มีพรรษาอายุยืนยาวบ่น้อยขอให้ได้ฮอดร้อยพันปี บัดนี้มันมันในหนังสือนะบัดนี้
อืม
สีสีสิทธิพระพรบวรพิเศษอติเลกเดโชชัยมังคลาดิเลกอเนกสวัสดี ไมตรีจงมีแก่ท้าวพญาเสนาและอามาตย์สิทธาราชกุมารให้อยู่สุขสำราญตราบต่อเท่าปริยา ทั้งบุตรและลูกเต้าคอยได้เป็นเจ้าเป็นใหญ่กว่าคนทั้งหลายคิงสบายบางลำเลิศข้าแก้วเกิดกลางห้องทางลิพ้นและภายน้อย อายุคอยจากชีวังคอยมีอายุยืนยาวบ่น้อยคอยได้ฮอดร้อยเก้าขวบเนาวนานฝูงหมู่ศัตรูมารอย่ามาบังเบียดใด ขอให้พระแก่นไทยมาตัดสองสรญานลงมาโจมขวัญลานเจ้าขึ้นให้สูง <coughs> ลงมาจุงขวัญลานเจ้าขึ้นให้กว้างสีสีมือนี้แม่นมือดีสีสีมือนี้แม่นมือมัน มันให้เจ้ามันยิ่งกว่าก้อนพระแอนมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าแท่นพระจวงพระจันทร์ มันให้เจ้ามันยิ่งกว่าเครือเขาหลวงไกรลาดมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าอากาศสุนตะวันมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าพระจันทร์แสงส่องแจ้ง มันให้เจ้ามันยิ่งกว่าเขากวางยามเดือนสี่มันให้เจ้ามันยิ่งกว่าเสากีลูกสาวพญาแทนพญาพรหมฟ้าฟ้า มือนี้แม่นมือเชงอาหมอทว่าเป็นมือแข็งวันดีเป็นวันดีทีอมุตตโศกสิทธิโยโกพองอุตตมังคลา เพิ่นจึงไปอาราธนาอาจารย์ผู้ฉลาดมานั่งอาจคุณขวัญ คุณขวัญขึ้นเสมอจอมพระศาสตร์คุณขวัญขึ้นเสมอธาตุสีจันทร์ มือนี้แม่นมือสันวันนี้แม่นวันดีวันดีทีอมุตตโศกตกใบนี้แม่นตกไม่จันขันใบนี้แม่นขันไม่แก้ว ขุนนางตกแต่งแล้วจึงให้คอยคุณขวัญวันนี้เป็นวันดีคอยจึงสู่ขวัญแก้วกูเกิดกลางเมืองบุญเฮืองงามยิ่งย้อย ทั้งหนุ่มน้อยและปานกลางทั้งสาวงามและเฒ่าแก่ทั้งพ่อแม่พร้อมลูกเต้าและนาลีทั้งเศรษฐีและถวยขา ทวนนาหมูเสเมืองบุญเฮืองงามเลือดฟ้าขึ้นขี่คอมาแก้วเอินแหกเอาขวัญ
มามาเด้อขวัญเอ้ย
ว่ามาเยอะขวัญเอ
มาเด้อขวัญเอ้ย
้ย ให้เจ้ามาพันพร้อมพร้อมเท่าแก่มานั่งล้อมเจ้าอยู่สันร้อนเมื่อแต่เฮาตอนนี้แล้ว ย่อพระขวัญขึ้นมันก็บ่มีได้คอยพระแก่นไทยเจ้าผู้มีบุญมาช่วยคุณสยอขวัญลานเจ้าเนอ คอยจักเชิญเอาเจ้ามัดฟ้าผู้อยู่กำไฟเหนือคอยจักเชิญเอานางคำเพื่อผู้อยู่กำไฟใต้คอยจักเชิญเอานางเอกไข่ผู้อยู่หออาสนะคำมาช่วยคุณสยอขวัญลานเจ้าเนอ สิบหมอสะดำลงมาแต่ผู้น้อยสามสิบหมอน้อยลงมาแต่เมืองสวงสี่สิบหมอหลวงลงมาแต่เมืองฟ้า ห้าสิบหมอกาลงมาแต่ผู้หอผู้ห้องมาช่วยคุณสยอขวัญลานเจ้าเนอ หมออันนี้เป็นหมอกระจาคาถาอันนี้เป็นคาถาตั้งแต่เข้าหมอเฒ่าเตบูฮานเจ็ดใบย่อเพิ่นเสียวมาหมุนเจ้าแล้วเจ็ดใบคูณเพิ่นเสียวมาค้ำเจ้าแล้วนำเต้าแก้วออกบ่กินเย็นก็หักเป็นดีหลี เหมือนราศีอยู่ฟ้าฟ้ามีคอยขาลงลายงัวควายลายขับคอกสั่งมาออกนังนั้นคำตันแก้ววิเศษนอกแก้วเกิดกลางเมือง หมุนคำเรื่องไม่โพไซสีไว้ว่อนแก่นา คนแก่นกล้าแม่นหัดนุมานคนหันนั้นแม่นเท่าสกีบทิบมาแก้วอ้วนเข้าคุณขวัญ ว่ามาเจอขวัญเอ
มาเด้อขวัญเอ้้ย
ย <coughs> ขวัญเจ้าไปอยู่ผู้ผู้เป็นหากคอยมาสามมื้อนี้วันนี้ ขวัญจะไปผูกหมากเป็นใบคอยมาสามมื้อนี้วันนี้ ขวัญจะไปผูกหัวสิไข่เขียวอ่อนก็ให้มาสามมื้อนี้วันนี้ให้เจ้ามานำทางคนทองให้เจ้ามานำปองคนเที่ยวให้มากินข้าวต้มและของหวานมากินน้ำตาลและน้ำอ้อยหมอเฒ่าเอื้นจ้อยๆขวัญเจ้าให้เต้ามา ว่ามาเจอขวัญเอ
มาเด้อขวัญเอ้้ย
ย ขวัญในและขวัญนอกขวัญคอกและขวัญข้างขวัญเอวบางกงจิวขวัญทองน้อยและห้องนมขวัญผมดำดูอาจ ขวัญปากตาและเจรจาขวัญตาและขวัญคิ้วขวัญนิ้วและขวัญแขนขวัญขาแผ่นกลางไหล แล้วไม่นั่นขวัญหูก้อยมาสามมื้อนี้วันนี้ ว่ามาเจอขวัญเอ้ย
มาเด้อขวัญเอ้ย
สามสิบสองขวัญในมาเขาเก้าสิบขวัญในมาโฮม
อืม
ฝนตกอย่าได้ลงไปหน้าฟ้าห้องอย่าได้ลงไปไกลก่อนเสาไปจังไปขี้ไฟเต้าให้เจ้าเต้าให้เจ้าลุกแต่ป่ามาเฮือนให้เจ้าลุกแต่สวนมาบ้าน ขันขี้ข้านให้เจ้านอนอยู่เฮือนอยู่ซ่านอย่าได้หนีกินข้าวผีให้เจ้าหากเกี่ยวมาผีให้เจ้าค่ายเจ้าเกินมาได้ท้องเป่า ให้คืนมากินข้าวกับกล้วยดอมปลาให้คืนมากินข้าวกับปลาดอมปูให้มาอยู่สืบสร้างดอมแม่บรรดาทั้งปิตาและเชื้อโคตรเจ้าจะได้กิ้วโกดโกธาให้มารักษาตนตัวเจ้า ตราบต่อเท่าห้าพันพระวัสสาก็ข้าเทินสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสธีภวันตุเต
สาธุ
สาธุนะ